Go play game อืมอ่าเหมือน nothing to do อืม นะเพิ่นไปเล่นเกมแล้วกลับไปเบิ่งแช่แช่ก็ขึ้นไปเบิ่งหุ้นเล่าล่ะอืม ที่บ้านไม่อย่างหรอกไม่เล่นเกมหรอกอะเช็คหุ้นเพราะเพิ่นเล่นหุ้นไง เช็คหุ้นให้ยายชมพู่เช็คหุ้นให้ลาวเช็คหุ้นให้น้องกันไทย เล่นหุ้นกันครอบครัวเล่นหุ้น ฮะ แล้วโซ่เลยบัดที่นี่โซ่คนเดียวเลยบัดที่นี่เบาเลยใช่ไหมแต่เลย มีแฟนคลับบอกว่ายายเล่นหุ้นเล่นยังไง เหมือนหุ้นเมืองไทยไหม ก็สิบ่คือกันบ่เขาก็บ่เคยเล่นหุ้นเมืองไทย เพราะตัวข่อยเล่นหุ้นเล่นบ่ขายไงซื้ออย่างเดียวซื้อซื้อซื้อเก็บไว้กินเปอร์เซ็นต์เก็บไว้กิน dividend เก็บไว้กินเงินเปอร์เซ็นต์ บ่ขาย บางคนมันก็เล่น บางคนมันก็เล่นหุ้น เล่นแล้วก็ขาย ซื้อมันนี่ขายมืออื่นซื้ออาทิตย์นี้ขายอาทิตย์ไหนแล้วแต่หุ้นมันขึ้นมันลงไงเราต้องคอยเช็คคอยอย่างนั้น แต่ยังตัวข่อยเล่น แบบว่ากินเงินเปอร์เซ็นต์กินเงินปันผล โอ้ เพื่อนครับถาม สอนหน่อยยายเล่นหุ้นยังไงสอนให้ไม่ได้หรอกจ้ะต้องไปเห็นเอง สอนให้กันไม่ได้หรอกเล่นหุ้นเนี่ย ต้องไปศึกษาเองอืม เป็นนางในหนาคอมอืมอืมข้างร้านตีเลยอืม เจ้าต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์เจ้า เช็ค เรียนรู้เองอืม ไม่ต้องสิได้สิเก่ง ขาปู ขาปู คิงแคปเล็ก เลยสมัยตันเลย อืม อืม มันเป็นสัตว์บอก รส สมตัน แซ่บ หุ้นเนาะ ครั้งมือเนาะมันลง ขาดทุนเป็นล้านดอลลาร์ก็มี มือหนึ่งอ่ะ ขาดทุนเป็นล้านดอลลาร์ออสเตรเลียอืม ก็มีแต่ละมือแต่ว่าเขาบ่ขาย อืม เอาหุ้นมันลงอยู่หัวภาพขาดทุนอืมมือนี้ขาดทุนเป็นล้านมืออื่นอาจจะได้ล้านกว่าขึ้นมาอืมเป็นสั่นเพราะมันเขาซื้อหลายนี่หุ้น ซื้อหลาย แต่ว่า แม่มันเขาบ่ขายไงมันก็เลยแบบว่าเขาแค่ตีตัวเลขมันที่เขาขาดทุนคือหุ้นมันลงอืม หรือหุ้นมันขึ้นอย่างไรนะอืม เขาเพียงแต่ตีตัวเลขมันซื่อๆอืม มันนี่ หุ้นต้องตีโอ้เขามาบอกว่าพื้นฐานหุ้นเขามีจักเท่าไหร่เขามีหุ้นจักโตมีหุ้นจัก หมื่นจักล้านจักร้อยจักอัน เขาก็มาบวกลบพื้นฐาน ที่มันหุ้นมันลงแล้วคันหุ้นมันขึ้น เขาก็เอาหุ้นของเขาเนี่ยจำนวนหุ้นของเขาเนี่ยจำนวนเงินที่เขามีน่ะที่เขาซื้อหุ้นน่ะมาบวกลบคูณหารเปอร์เซ็นต์มันว่าเออมันขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่อืมครั้งมือขึ้นได้เป็นล้านล้านดอลลาร์เดี๋ยวมันเป็นล้านเงินไทยเขาได้ เป็นล้านดอลลาร์กำไรอะขึ้นแต่เขาบ่ขายอืมเขาเก็บไว้กิน dividend กินแบบว่ากินเปอร์เซ็นต์สินะเก็บไว้กินเปอร์เซ็นต์มัน ปีหนึ่งละสามสี่เที่ยนะอืมแต่ว่าปี ปีสองพันสิบ เก้าโอ๊ยแม่นบ่เออสองพันยี่สิบอืมสองพันยี่สิบ ปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดบ่ ก็สิแบบว่าเปอร์เซ็นต์บ่ค่อยได้หลายปานไหนเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดอืมช่วงโควิดมันมีปัญหาไง อืม บริษัทเป็นเดินหุ้นต่างๆเขามีปัญหาอืมก็เลยเปอร์เซ็นต์หน่อยอืมมา ลดลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยยังเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เขาได้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์อืม ปกติเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอืม มันลดลงมาอืม ปีนี้ บดี เปอร์เซ็นต์หุ้นบดีอืม แต่ก็ได้คือเก่าล่ะปีละสามทีเดียวแต่มันได้เปอร์เซ็นต์หน่อยอืมบอกคือ ยังสุปีมันได้หลาย มันได้หลายไงอืม ได้สุปีนี่ปีเลยปีแต่ละปีนี่โอ้ได้หลายอืม เปอร์เซ็นต์น่ะที่ทุกข่อยอยู่บ่เฮ็ดงานเหตุการณ์กันเล่นหุ้นกันอืม เล่นหุ้นกันกินเงินเปอร์เซ็นต์หุ้นจะนี่บ่เฮ็ดงานเหตุการณ์ อืม เป็นซ้ำ แต่ว่ามาปีนี้ ปี ปีที่แล้วสองพันสองพันยี่สิบแม่เปอร์เซ็นต์น้อยเดียว แต่ก็โอเคอืม ถึงได้น้อยเดียวก็โอเคอยู่ เรากับปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ที่ได้น้อยเดียว อืม น้อยเดียวแต่ว่าเขาบ่ขาย เพราะหุ้นหุ้นมันตกคักอืม หุ้นมันตกคักตกตกตกคันเขาขายเขาขาดทุนไงอืมเขาขาดทุนเงินเขาก็สิศูนย์ เห็นปะเขาก็บ่ขายเขาก็รอให้หุ้นมันขึ้นอืมรอให้หุ้นมันขึ้นเดี๋ยวหุ้นมันก็สิขึ้นแล้วมันมีขึ้นมีลงเดี๋ยวให้มันพ้นโควิดมันก็สิขึ้นอีกคือเก่าล่ะเห็นปะอืมเดี๋ยวนี้อัน หุ้นมัน ปั่นปั่นป่วน เพราะว่า ทางอเมริกามีปัญหาเรื่อง เพื่อนนั่น เลือกตั้งที่ว่านายกรัฐมนตรีนะอืมมันปัญหาหุ้นมันอะไรตกแน่ขึ้นแน่อืม มันปัญหาทั่วโลก แนะนำคันผู้ใดสิซื้อหุ้นช่วงนี้อย่าเพิ่มซื้ออืม คันบ่เคยเล่นหุ้นจะสักไปเล่น คันเล่นว่าเป็นเมื่อโตอืมเล่นหุ้นแต่บางตัวข่อยเล่นมาโดนแล้วนะ เล่นมาโดนแล้วบ่ขายจักเที่ย เก็บไว้กินเปอร์เซ็นต์อืมเปอร์เซ็นต์ มันสบาย สบายอืม รู้สึกเหมือนกันนะอืม อืมเดี๋ยวนะ อืมเคลียร์พวกแกอ่อนอย่ามองเห็นชัดๆ อืม ไม่ใช่ปะ อืม เลิศ อืม กินแบบไปบังคับลุงคน อืม วาซาบิ ฮู้ ลุงพลออกลายอืม พอแล้วนี่ บอกว่าว่าอย่างลุงพลน่ะ ว่าเรากินนมกัน